เข้าสู่เว็บไซต์ Propso จากนั้นให้กดฝากขายคอนโด เลื่อนลงมานะครับ เข้าสู่ระบบ สามารถเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook Google หรืออีเมลได้นะครับ พอเข้าสู่ระบบเสร็จนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ กดไปที่ตัวแทนเจ้าของนะครับ ตัวแทนเจ้าของนะครับ จะได้รับส่วนแบ่งรายได้ 30% นะครับ ของค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทำการกรอกรายละเอียดของคอนโดนะครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นกดบันทึก แล้วรออนุมัติภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ คอนโดของคุณก็จะขึ้นไปอยู่บนเว็บไซต์ Propso แล้วนะครับ